พอนุกมาถึงบ้านนะคะ ก็ <laughs> เด็กๆหลังบ้านก็มาต้อนรับนะคะ มาต้อนรับ เขาเห็นเราเขาก็วิ่งมาหาเราเหมือนกับว่า แม่กลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้เอาอาหารให้เขากินนะคะ เด็กๆหลังบ้านเขากินแล้วเขาก็ไปนะคะ เขาไม่ค่อยมาอยู่ปรากฏตัวอะไรมากนะคะ เขาก็ไปอยู่ที่ที่ของเขานะคะ เพราะว่าไม่เหมือนหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านจะอยู่หน้าบ้าน จะอยู่ประจำนะคะ อยู่ตรงนั้นประจำ น้องอีกตัวหนึ่งยังไม่มานะคะ น้องหลังบ้าน แต่เมื่อเช้าเขากินแล้วล่ะค่ะ อันนี้ก็น้องหน้าบ้านเราก็นอนเล่นพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ เขาก็อยู่ของเขา แต่เขาจะไม่ค่อยถูกกันกับหลังบ้านนะคะ ไม่ค่อยถูกกัน เขาจะหวงที่หวงอาหารกันนะคะ คือเขาไม่ข้ามถิ่นมาหากันเท่าไหร่นะคะ หลังบ้านเขาก็อยู่แต่หลังบ้าน หน้าบ้านเขาก็อยู่แต่หน้าบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้เหมือนกัน จะหวง ก็หวงอาหารกันด้วยนะคะ ถ้านกอยู่เด็กๆจะกินจุกกินจิกมากนะคะ กินจุกกินจิกมาก ถ้าวันไหนเป็นวันหยุด เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะปิดเทอมแล้วนะคะ ช่วงวันที่เท่าไหร่ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ พอปิดเทอมก็จะมีเวลาให้เด็กๆเยอะนะคะ มีเวลาอยู่กับเด็กๆเยอะ อยู่กับลูกๆเยอะนะคะ นี่ซักเสื้อให้หญิงเล็กนะคะ โอ้ย ซักให้เขานะคะ เอาไปเล่น เอาไปอะไรจนโอ้ย สกปรกหมด สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ